สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดเวลาตีสามสี่สิบหกนาทีเมื่อเราวางลัคนาออกมาแล้วเจ้าชะตาจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกันทำให้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน เมื่อดาวพุธเราไปดูตามทักษะเป็นดาวกาลกินีตามทักษะของคนเกิดวันเสาร์ ดังนั้นเมื่อเจ้าเรือนลัคนาไปอยู่ในเรือนที่เป็นดาวกาลกินีให้เราอ่านว่าเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองดี เป็นคนที่มีดาวอังคารมากุมลัคนาเบื้องต้น เมื่อดาวอังคารหมายถึงอุปนิสัยที่จะเป็นคนใจร้อนวู่วามขี้ตื่นขี้ตกใจง่าย มีโอกาสที่จะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว มีโอกาสที่จะเป็นคนที่กระฉับกระเฉง เป็นคนขยันขันแข็งดี ประกอบกับดาวอังคารที่อยู่ในราศีกันนั้นได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แล้วก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดาวยงยศด้วย ดาวอังคารในทางทักษานั้นเป็นดาวมนตรี เมื่อมนตรีแปลว่าผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ เจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ในเกณฑ์เขาเรียกว่ามีคนเมตตาดีนั่นเองนะคะ มีคนเป็นผู้ใหญ่ประกอบกับว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวสีอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรอยู่กลุ่มลัคนาสีกลุ่มลัคให้เราอ่านได้เลยว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีบุคลิกดี บุคลิกน่าเชื่อถือไปที่ไหนใครก็รักนั่นเองนะคะ มักจะมีคำว่ามีเสน่ห์ ดาวศุกร์เรายังเอาไว้ดูเรื่องความรัก เอาไว้ดูเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเงินการบัญชีศิลปะ คนที่ดาวศุกร์กุมลัคนาอันดับแรกเราก็ต้องอ่านว่าเป็นคนที่มีศิลปะมีดนตรีในหัวใจ ข้อเสียของดาวศุกร์ก็คือมีโอกาสที่จะเป็นคนฟุ้งเฟ้อ มีโอกาสที่จะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง หรือเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นมาพะเนาพะนอเอาใจ หรือเมื่อเขาอ่านถึงเรื่องของความฟุ่มเฟือย ก็ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ชอบใช้ของหรูหราราคาแพง เป็นคนที่ชอบออกแนวสบายสบาย ดาวอังคารเราเอาไว้ดูเรื่องของสุขภาพ เอาไว้ดูเรื่องความขยัน เอาไว้ดูเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย ในราศีจักรได้มาตรฐานเป็นมหาจักร ส่วนในนวางจักรดาวอังคารดวงนี้ได้มาตรฐานเป็นอุด เราจึงให้คะแนนของดาวอังคารอยู่ในเกณฑ์สูง เพราะฉะนั้นเรื่องความขยันขันแข็งเรื่องการไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย เรียกได้ว่าสนับสนุนไปในด้านที่จะส่งเสริมดี เช่นทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ ดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนไหนอ่านว่าร้อนใจในเรือนนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสจะเป็นคนร้อนใจ หรือเงินไม่พอเงินขาดมือเงินไม่พอใช้ ปกติเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ที่เรือนการเงินก็มีโอกาสที่จะสูญเสียจะเสียหายเรื่องของการเงินมีโอกาสที่ การเงินจะไม่พอใช้ได้เช่นเดียวกัน ในราศีจากดาวอาทิตย์ดวงนี้ได้ตำแหน่งนิดและในระหว่างจักรก็ได้ตำแหน่งนิด นิดนี่ก็แปลว่าอ่อนเขาส่งเสริมเรื่องของความดีหรือคุณภาพอยู่ในเกณฑ์น้อยเราให้คะแนนอยู่ที่ระดับ ห้า อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยิ่งเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศมาด้วยอย่างนี้เราก็อ่านว่าเขามีโอกาสจะได้เงินมาจากการสูญเสียการเสียหาย เช่นเงินชดเชย เงินชดเชยประเภทอะไรบ้าง เช่นเงินจากประกันชีวิต หรือเงินจากประกันภัย หรือเงินจากเกษียณ หรือเงินจากอะไรที่เสียไปแล้วมีโอกาสจะได้มา เพราะว่ามาจากคำว่าวินาศนั่นเองนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องทายไว้ก่อนว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเกณฑ์จะเดือดร้อนเรื่องรายจ่าย เพราะว่าเจ้าชะตาถือได้ว่าเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าศุกร์ไปกุมลัคนา เห็นของหรูหรา เห็นของราคาแพง หรือมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายแบบมือเติบ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเราเอาไว้ดูเรื่องโลกียะได้ด้วย ในราศีจักรเข้าได้นิดนิดนี่ก็แปลว่าอ่อน แต่ในนวางจักรได้มาตรฐานเป็นอุด เมื่อเงินไปกุมลัคนาให้เอาเราอ่านว่าเงินรักตัวรักตน ในส่วนหนึ่งก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ เก็บทรัพย์สินเก็บเงินเก็บทองได้บางส่วนนั่นเอง จึงถือว่าไม่ถึงกับว่าลำบากยังพอจะมีเงินยังพอจะหาเงินได้ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเวลาที่เราเห็นดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่ เรือนการเงินแถมเข้ามาจากวินาศด้วย เราจึงต้องระมัดระวังสิ่งที่อาจจะ ทำอะไรที่อาจจะโลภมากอยู่ในใจนะคะเพื่อต้องการหาเงินมาให้ได้เยอะๆ อาจจะทำไปในเรื่องของไม่รักษาเกียรติไม่รักษาชื่อเสียงของตัวเอง ขอเพียงให้ได้เงินมานะคะ อาชีพอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เราเอาไว้ดูเรื่องคุณค่า ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสที่จะเป็นคนขายของเก่า หรือขายพวกพระเครื่องต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าของเก่าที่มันมีราคาก็สามารถจะเอามาขายได้นั่นเองดังนั้นอาชีพที่เอ่ออะไรที่ไม่ถือว่ามีเกียรติเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ถือว่าทำได้ไม่หยิ่งไม่ทะนงนั่นเอง เนื่องจากว่าดาวอังคารเขาก็ให้คุณค่าอยู่ในเกณฑ์ดีเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะทำงานอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ ขอให้ได้เงินมา แต่ส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังว่าเราอาจจะโลภมากเกินไป เช่นไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าดีก็แล้วไปนะคะ ไปดูที่เรือนสหัชชะ สหัชชะนี่เราเอาไว้พี่น้องร่วมบิดามารดาเอาไว้ดูเรื่องมิตรเรื่องสหายเอาไว้ดูเรื่องมิตรภาพ เมื่อดาวอังคารเขาเป็นดาวมนตรี แสดงว่าเจ้าชะตาเป็นคนชอบเอ่อคบเพื่อนที่มีอายุมากกว่าชอบคบคนที่เป็นผู้ใหญ่ ดาวเสาร์ก็เป็นสัญลักษณ์ของคนแก่คนที่เป็นผู้ใหญ่ดาวเกตก็เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เป็นผู้ใหญ่คนแก่คนสูงวัย แสดงว่าเจ้าชะตาก็จะเป็นคนประเภทคบเพื่อนได้หลายแบบหรือมีมีมิตรมีสหายเยอะ ดาวที่ไปกองอยู่เรือนไหนอ่านว่าจะมีเยอะในเรือนนั้น ดังนั้นเมื่อมีดาวไปอยู่ในเรือนสหัชชะหลายดวง ก็แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ชอบคบมิตรคบสหายในหลายรูปแบบนั่นเอง ส่วนที่พออกพอใจเจ้าชะตาที่สุดก็คือเป็นคนที่ออกแนวลักษณะนักเลงออกแนวเป็นคนที่เอ่อไม่ใช่พวกบัณฑิตนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นั้นเป็นออกแนวบัณฑิตนั่นเอง ดังนั้นเราจึงบอกว่าชอบเพื่อนในลักษณะแบบนักเลงแบบเป็นผู้ชายแบบไปไหนไปกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดาวเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็บางคนก็อาจจะมีอุปนิสัยเด็กกว่าหรือเลี้ยงลูกแบบเพื่อน หรือเมื่อดาวเสาร์นั้นเขาได้ตำแหน่งราชาโชค ปุตตะมาเป็นราชาโชคก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภหรือได้ โชคจากการเสี่ยง ปุตตะนี่แปลว่าการเสี่ยงก็ได้นะคะ ดาวเสาร์นั้นเมื่อมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูหรืออยู่ร่วมกับดาวเกตเราจึงอ่านได้เลยว่าส่วนใหญ่เจ้าชะตาจะมีเพื่อนส่วนใหญ่ออกแนวคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน เมื่อเราดูเรื่องวาสนาของลูกเราก็ไปดูที่ในนวางจักรคือดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ไปดูที่ดาวพฤหัสในนวางจักรในราศีจักรนั้นดาวพฤหัสได้นิดนิดนี่ก็แปลว่าอ่อนแปลว่าน้อย เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีลูกน้อยคนหรือมีบุตรน้อยคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้ชายมากกว่าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ถือว่าเอ่อตอนเด็กๆเขาอาจจะดื้อจะซนหรือไม่ค่อยจะฟังพ่อแม่ แต่พอสูงวัยขึ้นมามีโอกาสที่จะ เอ่อเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะคะ ไปดูที่เรือนพันธุเมื่อดาวพฤหัสในราศีจักรได้มาตรฐานอ่อน แต่ในนวางจักรได้มาตรฐานสูง พันธุเอาไว้ดูเรื่องพี่น้องเอาไว้ดูเรื่องญาติเอาไว้ดูเรื่องอสังหาบ้านรถยนต์ที่ดิน ดาวพฤหัสดวงนี้เมื่อเป็นดาวอายุนะคะ แล้วยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุเราเอาไว้ดูเรื่องความมั่นคงบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยอสังหา ปัตตนิเอาไว้ดูเรื่องหุ้นส่วนเอาไว้ดูคนรักคู่ เมื่อปัตตนิไปอยู่ปุตตะก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมีแฟนอายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่มีโอกาสที่ จะ ชอบคบหาสมาคมกับคนที่ มีเกณฑ์อายุน้อยกว่าเช่นในวัยรุ่นนะคะมีแฟนที่ไรก็อยากจะคบคนที่อายุน้อยกว่าหรือทำตัวเป็นเด็กๆนะคะการที่ดาวจันทร์นั้นเป็นดาวอุตสาหะเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะไปอยู่ที่พันธุเราก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่จะสร้างหลักปักฐานไว้ให้หรือมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยอันเนื่องมาจากการมี ญาติพี่น้องหรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าอสังหาเพราะว่าลาภะแปลว่าประโยชน์แปลว่ารายได้แปลว่าส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมาเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะมีญาติเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ดาวจันทร์ไปอยู่บ้านดาวพฤหัสเมื่อไปลาภะไปอยู่ในเรือนพันธุก็บอกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากพี่น้องดีในราศีจากดาวจันทร์ดวงนี้ได้มาตรฐานกลางๆในนวางได้มาตรฐานเป็นราชาโชคเราจึงอ่านดีไว้ก่อนนั่นเองเอ่อมีโอกาสที่ทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าอสังหามีเกณฑ์ที่จะรวยหรือญาติพี่น้องส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับพวกอสังหามีเกณฑ์คำว่ารวยส่วนเจ้าเรือนอริก็คือดาวราหูดาวราหูไปอยู่ที่มรณะอริมรณะอ่านว่ามีดวง ศัตรูตายไปเร็วหรือไม่ค่อยมีศัตรูหรืออ่านเรื่องสุขภาพก็จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่แพ้ แพ้ฝุ่นแพ้ละอองแพ้แมลงสัตว์กัดต่อยหรือมีเกณฑ์เป็นผื่นเป็นคันได้ง่ายเวลาที่ดาวราหูไปอยู่ในราศีเมษนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่บ้านเรือนจะผุจะพังปวกกินได้ง่ายหรือเอ่อมีโรคภัยไข้เจ็บบริเวณศีรษะโดยเฉพาะแพ้ผมอย่างนี้เป็นต้นหรือมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นพวกภูมิแพ้เกี่ยวกับบริเวณศีรษะนั่นเองนะคะ เมื่อดาวราหูนั้นเขาเป็นดาวเดชเดชเวลาไปอยู่อริมรณะวินาศก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องใช้พระคุณมากกว่าพระเดชเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเกรงใจดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อเขาเป็นดาวดวงใหญ่เป็นดาวพฤหัสพฤหัสนั้นเมื่อเขาเป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่มักจะให้แฟนอยู่ในโอวาทหรือชอบบังเป็นคนเผด็จการชอบบังคับบัญชานั่นเองถ้าเกิดเชื่อฟังก็จะอยู่กันได้อย่างราบรื่นลักษณะของแฟนที่เจ้าชะตาชอบก็คือเป็นคนลักษณะแบบดาวพฤหัสก็คือออกแนวสุภาพเรียบร้อยมีเกณฑ์เป็นผู้มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีพึ่งพากันได้มักจะมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่คนอื่นให้การเคารพหรือคนอื่นให้เกียรติส่วนเรื่องของเรือนมรณะคือดาวอังคาร มรณะแปลว่าป่วยแปลว่าตายแปลว่ามรดกตกทอดแปลว่าการเดินทางไกลการสูญเสียการเสียหายต่างๆการพลัดพรากกัน เมื่อดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวอังคารไปอยู่ที่ตนุลักษ์เบื้องต้นก็ต้องแปลว่าเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับถิ่นไม่ค่อยอยู่กับที่ไปนู่นมานี่อยู่เสมอหรือมีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตานั้นอาจจะเป็นคนที่ในวัยเด็กจะเป็นคนขี้โรคแต่พอสูงวัยขึ้นมาถือว่ามีร่างกายที่แข็งแรงดีเจ้าเรือนสุภะคือดาวศุกร์เมื่อดาวศุกร์ไปกุมลัคนาสุภะแปลว่าครอบครัวแปลว่าความเจริญแปลว่าความสุขหรือความสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีๆหรือเอาไว้ดูกิจการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเมื่อสุภะหมายถึงความสงบด้วยเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ออกแนวสามารถกำหนดทุกข์กำหนดสุขให้ตัวเอง หรือเป็นคนบริหารคนเป็นคนจัดการได้เก่งอยากจะมีความสุขก็ไปบริหารให้มันมีความสุขได้เป็นคนไม่ค่อยจัดซีเรียสนั่นเองนะคะ เอ่อเมื่อดาวศุกร์เอาไว้ดูเรื่องพวกศิลปะเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะออกแนวชอบอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะด้วยเจ้าเรือนกัมมะเมื่อเขาเป็นดาวกาลกินีก็ต้องอ่านว่ามีส่วนที่จะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนทางการเงินเช่นเมื่อกัมมะไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นดาวกาลกินีในราศีจักรนั้นเขาได้มาตรฐานเป็นอุจจาภิมุขส่วนในนวางจักรได้มาตรฐานเป็นเกษตรเกษตรเราก็ต้องบอกว่าส่วนดีก็คือเป็นคนที่มีโอกาสจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการค้าการขายการเจรจาการโฆษณาการประชาสัมพันธ์หรืองานอะไรที่จะต้องใช้การขีดการเขียนใช้คำพูดหรือการบริหารการจัดการนั่นเองแต่ก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่เจ้าชะตาจะมีโอกาสเดือดร้อนเพราะเรื่องงานโดยเฉพาะอาจจะถูกรายงานนะคะถูกฟ้องร้องหรือมีเกณฑ์ที่บางครั้งบางคราถ้าเกิดว่าช่วงไหนปีไหนดาวพุธจรมาเป็นกาลกินีอีกทีก็ให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะเจ้าเรือนลาภะคือดาวจันทร์ลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่าผลประโยชน์เมื่อดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนพันธุ ลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่าความร่ำรวยแปลว่าผลประโยชน์ดังนั้นผลประโยชน์ก็จะได้มาจากเรือนพันธุนี่แหละเราเอาไปขยายความเองนะคะเจ้าเรือนวินาศคือดาวอาทิตย์วินาศก็คือแปลว่าสูญเสียเสียหายหรือสิ่งที่จะทำให้เจ้าชะตาเกิดอาการเหมือนกับว่าปัจจุบันทันด่วนหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้รู้เนื้อรู้เนื้อรู้ตัวดังนั้นการเงินของเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสจะเกิดความผันผวนดวงแบบนี้เราก็เลยต้องเอ่อตั้งใจในการดูแลการเงินหน่อยนะคะอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปมีช่วงบางเวลาเราอาจจะเอ่อเกิดความสูญเสียทางการเงินเกิดความวิบัติทางการเงินนั่นเองเพราะว่ามีทั้งดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนการเงินนั่นเองต่อไปเราไปดูเรื่องเอ่อ ดาวจรกันนะคะ ปีนี้ดาวพฤหัสโคจรมาเป็นดาวมนตรี มนตรีจรไปอยู่เรือนกัมมะแต่เขาได้ตำแหน่งประ เวลาที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประมันจะเกิดความไม่แน่นอน ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปจนถึงสิ้นเดือนเดือนธันวาจะเกิดความไม่แน่นอนทางด้าน การงานนะคะ เรียกว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบไม่เห็นดีเห็นงามในเรื่องของผลงานในช่วงนี้ เขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ใกล้คนนั้นก็จะรักกับคนนั้น ผู้ใหญ่อาจจะเป็นไม้หลักปักขี้เลน หรือเมื่ออ่านถึงเรื่องคนรักก็แปลว่าในระหว่างนี้มีเกณฑ์ที่คนรักของเจ้าชะตาหรือตัวเจ้าชะตาเองอาจจะมีเกณฑ์ทำงานอยากจะย้ายงานอยากไม่อยู่กับที่ ส่วนดาวพฤหัสเมื่อจรเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะ เมื่อเขาจรมาเป็นมนตรีเป็นเจ้าเรือนพันธุเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแบบนี้ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เจ้าชะตาจะได้โชคได้ลาภมาจากคนรัก ได้จากญาติผู้ใหญ่ หรือ จะได้จากเจ้านายนะคะ ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในระหว่างตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนธันวาสิ้นเดือนธันวานะคะ มีเปอร์เซ็นต์โอกาสสูงที่เจ้าชะตาอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ เพราะว่าดาวพฤหัสนอกจากเอาไว้ดูสิ่งดีๆ เอาไว้ดูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้ดูเรื่องความมีสวัสดิมงคลต่างๆแล้ว เรายังเอาไว้ดูเรื่องของความว่าโชคดีด้วย เมื่อไปอยู่ในเรือนลาภะอย่างนี้ เราก็ต้องรอดาวอื่นมาโยงถึงเช่นดาวพุธดาวจันทร์นะคะ เช่นดาวพุธจรไปเล็ง แต่ปีนี้ดาวพุธเขาโคจรมาเป็นมูละ ก็ถือว่าดาวพุธก็จะมีส่วนทำให้เกิดทรัพย์ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อไปดูช่วงที่ดาวพฤหัสจะย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะอีกทีก็คือในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงกลางปีเจ็ดสิบ แสดงว่าตอนนั้นเจ้าชะตาก็มีโอกาสจะมีเงินเป็นก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูดาวราหู ดาวราหูจรมาเป็นดาวกาลกินีจร เวลาที่ดาวดวงไหนจรมาเป็นกาลีจร แปลว่าปีนั้นเจ้าชะตาจะเดือดร้อนใจในเรื่องนั้นๆ เช่น เมื่อดาวราหูเคยอยู่ในเรือนมรณะจรไปอยู่ในเรือนอริ ตามตามตำราท่านอาจารย์บุษลินบอกว่าถ้าดาวดวงใดเคยอยู่ในเรือนเสีย จรไปอยู่เรือนเสียก็จะเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงก็คือปีนั้นจะมีเกณฑ์อยู่ในดวงขาขึ้นนั่นเอง ดังนั้น ในระหว่างที่ดาวราหูจรไปอยู่ในเรือนอริเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์สูงที่จะมีโอกาสได้รับการแต่งตั้งนะคะ แต่ว่าช่วงแรกของปีก็คือช่วงครึ่งปีแรกอะไปจนถึงสิ้นเดือนเดือนกันยายังอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าลำบากก่อน เพราะว่า ดาวราหูดวงนี้เขาเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริ ก็แปลว่าต้องเจออุปสรรคก่อน เจอคู่แข่งก่อน เจอปัญหาก่อน เจอโรคภัยไข้เจ็บก่อน ทีหลังแล้วถึงจะดีนั่นเองนะคะ ในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะดีหลังครึ่งปีไปแล้วนะคะ ก็คือหลังจากสิ้นเดือนกันยาไปแล้วนั่นเอง ส่วนดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ปีนี้เขาโคจรมาเป็นอุตสาหะ ดาวเสาร์ดวงนี้ในราศีจักรเขาเคยได้ราชาโชค เมื่อเดิมเขาเคยอยู่ในสหัชชะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะสหัชชะก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้ติดต่อได้สื่อสาร ในระหว่างที่ดาวเสาร์ไปอยู่ที่เรือนอรินี้เราอ่านว่าการติดต่อการสื่อสารการเดินทางมีอุปสรรคมีเรื่องขัดขวางนะคะ แต่ก็จะมีเพื่อนคอยช่วย ในระหว่างนี้จึงมีโอกาสดีหลังจากเดือนตุลาไปแล้วก็จะมีเพื่อนคอยมาช่วยเหลือได้มีโอกาสถ้าเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆ ก็จะมีมิตรมีสหายเข้ามายื่นเข้ามาช่วยนั่นเอง จากมิตรก็จะกลายเป็นศัตรูหรือจากศัตรูก็จะสามารถมองเห็นลู่ทางที่จะทำให้เกิดความรื่นรม เกิดการราบรื่นหรือเขาเรียกว่ามีเพื่อนเข้ามาช่วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ในปีหน้านะคะ ดาวเสาร์ดวงนี้จะย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกเก้า เป็นต้นไป ดาวเสาร์จรมาเป็นมูลละ มูลละแปลว่าเงิน แสดงว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อน หรือทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวร่วมกับการติดต่อการสื่อสารการสมาคมหรือเป็นการที่ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นก็จะมีความสะดวกสบาย มีโอกาสสูงที่เพื่อนจะชักชวนไปลงทุนหรือทำโครงการใหม่ๆร่วมกัน แต่ขณะเดียวกันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเสาร์โคจรมาเป็นกาลกินีก็แปลว่าในปีพศสองพันห้าร้อยเอ่อพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป เสาร์หลังเดือนตุลาเสาร์จะกลายเป็นกาลกินีจรนะคะ เมื่อกาลกินีไปอยู่ในเรือนปัตตนิไปเล็งกับดาวศุกร์ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู หรือเสาร์กับอังคารเป็นคู่แตกหักเป็นคู่แตกแยก แสดงว่าในระหว่างหลังวันที่ ยี่สิบ ตุลาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ป้าเต้แก้ไขนะคะ หกสิบเก้า ไปแล้วอ่ะ ดาวเสาร์จะกลายมาเป็นกาลีจร เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยต้องระมัดระวังจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรัก ได้ทะเลาะกันรุนแรงเลิกล้างกันไหม อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่า ดาวเสาร์ดวงนี้เมื่อเขาจรมาเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์จรนะนะคะ ก็อาจจะแบบลดลดลงบ้างแต่ความร้ายกาจของเสาร์กับอังคารเนี่ย เขาก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดภัยอาเพศขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะกันรุนแรง ดังนั้นต้องแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการอยู่ห่างอยู่ไกลหรือให้อภัยต่อกัน หรืออย่าไปจู้จี้จุกจิกเข้าหากันนั่นเอง เรื่องที่ควรระวังที่สุดก็คือเรื่องของคนรักนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าเต้ขอบคุณเจ้าของดวงและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามนะคะ